วัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูจะมาทบทวนความรู้วิชาคณิตศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนก่อน แล้วเราจะทำแบบทดสอบท้ายหน่วยนะคะ วันนี้ครูจะเก็บคะแนนด้วยนะคะ วันนี้ครูจะทบทวนเรื่องเกี่ยวกับค่าของเลขโดดในแต่ละหลักของจำนวนนับไม่เกินหนึ่งร้อยอ่ะ พร้อมแล้วมามารับฟังเลยค่ะ เลขโดดคืออะไรลูกเลขโดดก็คือจำนวนตัวเลขนั่นเอง จำนวนตัวเลขตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้า ซึ่งเป็นตัวเลขตัวเดียว ตัวเดียวโดดๆ เขาเลยเรียกว่าเลขโดด แต่ถ้าเมื่อไหร่เรานำจำนวนตัวเลขเหล่านั้นมารวมกัน เป็นสองตัวบ้าง สามตัวบ้าง มันก็จะเกิดจำนวนต่างๆมากมาย อ่ะ นักเรียนมาดูตัวอย่างของครูก่อนวันนี้ พี่โดเรมอน พี่โดเรมอนบอกว่าจำนวนสี่สิบสองจำนวนสี่สิบสอง นักเรียนเห็นจำนวนสี่สิบสองไหมคะ อ่า ตรงนี้ จำนวนสี่สิบสอง เป็นจำนวนสองหลัก แน่นอน มีสองตัว เขาเรียกว่าสองหลัก ก็คือมีเลขสี่กับเลขสอง เมื่อนำมารวมกัน เราจะเรียกเลขนี้ว่าสี่สิบสอง แต่ทำไมถึงเรียกว่าสี่สิบสอง ใช่ มันมีค่าประจำหลักของตัวเลขนั้นๆ สี่สิบสอง มีตัวเลขสองหลัก ซึ่งแต่ละหลักก็จะมีค่าที่แตกต่างกันออกไป นักเรียนรู้หรือไม่ว่าตัวไหนคือหลักหน่วย ตัวไหนคือหลักสิบ อ่ะ นักเรียนมาดูค่ะ นักเรียนเห็นตัวเลขใช่ไหมคะ เลขที่อยู่ฝั่งซ้ายมือของนักเรียนคือตัวไหนซ้ายมือ อ่า ซ้ายมือก็คือเลขสี่นี่เอง เนี่ย เลขสี่ เลขสี่ตัวนี้อยู่ฝั่งซ้ายมือ เขาเรียกว่าหลักสิบ อ่า เขาเรียกว่าหลักสิบนะคะ ส่วนตัวเลขที่อยู่ขวามือของนักเรียนก็คือเลขตัวนี้ อ่า เลขขวามือของนักเรียนตัวเนี้ยเขาเรียกว่าหลักหน่วย จำไว้เสมอนะคะ ซ้ายมือคือหลักสิบ ขวามือคือหลักหน่วย ตามตารางข้างล่างนี้เลย เห็นไหม เออ ตามตารางข้างล่างนี้ หลักหน่วยคือเลขสอง หลักสิบคือเลขสี่ ทีนี้นักเรียนมาดูค่าประจำหลักของมัน ว่าในแต่ละหลักนั้นมีค่าเท่าไหร่ มาดูตัวแรก สี่ สี่ตัวนี้อยู่ในหลักสิบ อ่า อยู่ในหลักสิบ จะมีค่าเป็น สี่สิบ นั่นเอง สอง ตัวนี้อยู่ในหลักหน่วยนะคะ สอง ตัวนี้อยู่ในหลักหน่วยจะมีค่าเป็นแค่ สอง ตัวอื่นก็เหมือนกัน ถ้านักเรียนรู้หลัก นักเรียนก็จะสามารถแยกค่าประจำหลักมันได้นะคะ อ่ะ นักเรียนไปดูตัวต่อไป เรื่องนี้เป็นเรื่องการเขียนแสดงจำนวนในรูปกระจาย การกระจายก็คือการแยกออกนั่นเองนะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างของครู สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด เอ ซ้ายมือคือหลักสิบ ขวามือคือหลักหน่วย แน่นอนค่ะ เลขที่อยู่ฝั่งซ้ายมือคือหลักสิบนั่นคือเลขสี่แหมคือเลขสี่ตัวนี้นะคะ สี่ในหลักสิบมีค่าเป็น สี่สิบ อ่า ขวามือคือหลักหน่วย เลขเจ็ดอยู่ขวามือ เพราะฉะนั้นเจ็ดอยู่ในหลักหน่วย จะมีค่าเป็นแค่ เจ็ดนั่นเอง เวลาเราเอามาเขียนในรูปกระจายนะคะ ก็จะเขียนได้ดังตัวอย่างตัวนี้เลย เราก็เอาค่าของมันนะคะ มาเขียนบวกกับค่าอีกหลักหนึ่ง เช่น สี่สิบ สี่ในหลักสิบก็จะมีค่าเป็น สี่สิบ เราก็จะมาเขียนว่า สี่สิบ บวกกับหลักหน่วยก็คือ เจ็ด เราก็มาเขียนว่าบวกกับ เจ็ด แค่นี้เอง ง่ายๆเองนะคะ ง่ายไหมอ่ะ ไปดูตัวต่อไป เรื่องนี้คือเรื่องการเปรียบเทียบจำนวน การเปรียบเทียบคืออะไร ก็คือการนำเอาของสองสิ่งมาเปรียบเทียบกัน อันเนี้ยเป็นการเปรียบเทียบจำนวนก็คือเป็นการเปรียบเทียบจำนวนตัวเลขนั่นเอง ในตัวอย่างนี้ครูจะยกตัวอย่าง สิบสอง กับ สามสิบแปด ครูจะให้นักเรียนเปรียบเทียบเลขสองตัวคือ สิบสอง กับ สามสิบแปด นักเรียนรู้แล้วว่าอะไรคือหลักหน่วย อะไรคือหลักสิบ แค่นั้นเองค่ะ ไม่ยาก ถ้านักเรียนรู้หลักนะนักเรียนจะสามารถเปรียบเทียบได้ นักเรียนมาดูตัวอย่าง สิบสอง กับ สามสิบแปด นักเรียนรู้หรือเปล่าเอ่ย อะไรมากอะไรน้อย อ่ะ ครูจะสอนวิธีการเปรียบเทียบ อันดับแรก ครูให้นักเรียนดูที่หลักสิบเลย ดูที่หลักสิบนะหลักสิบ หลักสิบอยู่ฝั่งไหน ก็คือฝั่งซ้ายมือ สิบสอง หลักสิบของเลข สิบสอง ก็คือเลขหนึ่ง อ่า ต่อไปหลักสิบของจำนวน สามสิบแปด หลักสิบของ สามสิบแปด ก็คือเลขสาม เรามองง่ายๆ หนึ่งกับสาม เป็นไงคะ หนึ่งกับสาม อะไรน้อย อะไรมาก อ่า หนึ่ง น้อยกว่าสาม แน่นอน และสาม ก็ต้องมากกว่าหนึ่ง แน่นอน เอาง่ายๆเลยค่ะ เมื่อเรารู้แล้วอะไรน้อยอะไรมาก เรามาเปรียบเทียบเลย หนึ่ง น้อยกว่าสาม แต่หนึ่งอยู่ในหลักสิบ อ่า หนึ่งอยู่ในหลักสิบ ก็จะเป็นหนึ่งสิบ หรือที่เราเรียกว่า สิบ นั่นแหละ น้อยกว่าสาม ที่อยู่ในหลักสิบ สาม อยู่ในหลักสิบ ก็คือ สามสิบ พูดง่ายๆค่ะ พูดง่ายๆเลย หนึ่งสิบ หรือสิบ น้อยกว่า สามสิบ แน่นอน เพราะฉะนั้นเราจะได้คำตอบก็คือ สิบสอง จำนวนนี้ สิบสอง จะมีค่าน้อยกว่า สามสิบแปด นั่นเองนะคะ เหมือนตัวอย่างตัวข้างล่างนี้เลย ตามนี้ สิบสอง น้อยกว่า สามสิบแปด หรือ สามสิบแปด เนาะมากกว่า สิบสอง นั่นเองค่ะ อ่ะ มาดูตัวอันสุดท้าย มาสรุปเนื้อหาใจความรู้อันสุดท้ายก็คือเรื่องการเรียงลำดับจำนวน การเรียงลำดับจำนวนหมายถึงการเอาจำนวนมากๆมาเรียงกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าเราจะกำหนดว่าจะเรียงจากมากไปน้อยหรือจะเรียงจากน้อยไปมาก ครูเปรียบเทียบรูปภาพให้นักเรียนเห็นนะคะ นักเรียนดูแก้วกาแฟ แก้วกาแฟ แก้วกาแฟมีทั้งหมด สิบสอง แก้ว นับดูซิ สิบสอง แก้วจริงหรือเปล่า อ่า แตงโม แตงโมมี ยี่สิบ ชิ้น แล้วก็เค้ก เค้กมีอยู่ สามสิบสอง ชิ้น อ่า มองตะ มองด้วยภาพก็น่าจะรู้ว่าอะไรมากกว่า อะไรน้อยกว่า ครูให้นักเรียนเรียงลำดับจำนวนจากน้อยนะคะ น้อยไปมาก อ่า น้อยไปมาก น้อยไปมาก มันจะเรียงยังไงล่ะทีนี้ อ่ะ ไปเรียงกันเลย ไปเรียงช่วยกันนะคะ ไปเรียงช่วยกันเลย อ่ะ มาดูเมื่อกี้สิ่งที่เราได้มี สิบสอง ยี่สิบ และก็ สิบ เป็นจำนวนสองหลัก ให้นักเรียนพิจารณาเลขโดดในหลักสิบเลย พิจารณาง่ายๆ ดูแค่หลักสิบเราก็จะสามารถรู้แล้วว่าอะไรมาก่อนอะไรมาหลัง อะไรน้อยที่สุด อะไรมากที่สุด นักเรียนเปรียบเทียบเลขสามจำนวนที่ครูให้ดูไป สิบสอง ยี่สิบ สามสิบสอง ดูที่ตัวแรก ดูที่ตัวแรก สิบสอง อ่า เลขอะไรอยู่หลักสิบ ใช่ค่ะ เลขหนึ่ง หนึ่งอยู่ในหลักสิบนะคะ มีค่าเป็น สิบ จำนวนต่อมา ยี่สิบ อะไรอยู่หลักสิบ เลขสองนั่นเอง สองอยู่ในหลักสิบ มีค่าเป็น ยี่สิบ อ่า ดูดูค่ะ ดูอะไรน้อยอะไรมาก เรารู้แล้ว ต่อไปจำนวนที่สาม จำนวนสุดท้าย สามสิบสอง สามสิบสอง เลขอะไรอยู่หลักสิบคะ เลขสาม เลขสามอยู่หลักสิบ มีค่าเป็น สามสิบ ดูง่ายๆเลยค่ะ ดูซิ อะไรน้อยที่สุด อะไรมากที่สุด อะไรรองลงมา ครูให้นักเรียนเมื่อกี้ครูนะครูให้นักเรียนเรียงจากจำนวนที่น้อยที่สุดไปหามากที่สุด เราจะเรียงได้ดังนี้ก็คือ สิบสอง ยี่สิบ และ สามสิบสอง สังเกตไหมคะว่า สิบสอง คือจำนวนที่น้อยที่สุด รองลงมาก็คือ ยี่สิบ และจำนวนที่มากที่สุดก็คือเลข สามสิบสอง นั่นเอง ง่ายไหมคะ อ่ะ ถ้าง่ายเข้าใจแล้ว เราไปทำแบบทดสอบได้เลยค่ะ